สวัสดีทุกคน
เออ
สติชมาแล้ว
เออ
ยินดีที่ได้เจอพี่สื่อทุกคนนะครับ
เออ
นี่แหละให้ทำอะไรก็ทำ
อะไรมันโดนแกล้งมากกว่าตอนเนี้ย
โอเค
อ่าโอเค
อ่ะเริ่มได้เลยค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนักพากย์สองร้อยล้าน
ครับ โอ้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
กำลังกำลังจะ
กำลังจะเออเป็นยังไงบ้างคุณสกายกับการที่แบบว่า
<laughs> ครับ ก็ ครับ
ได้รับประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ของเออภาพยนตร์ Live Action Lilo and Stitch นะครับ ก็เอ่อดีใจแทนพี่ๆดิสนีย์ทีมงานทุกคนนะครับ ที่แบบว่าคือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มาก แล้วก็รวมไปถึงทีมพากย์ภาษาไทยด้วย พี่ๆเอ่อผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมงานทีม sound en ทุกคนแบบว่าตั้งใจมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มันออกมาสู่สายตาคนแล้วก็
อืม
ชอบกันทุกคนครับ
อันนี้คือการเป็นงานพากย์ครั้งแรกของสกายใช่ไหม
ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ถ้าย้อนกลับไปมันตื่นเต้นขนาดไหนคะ
โอ้ตื่นเต้นมากแต่ผมว่าถ้าเทียบความตื่นเต้นกับกดดันน่าจะออกแนวกดดันมากกว่า
อืม อืมทำไมมันกดดันเรื่องอะไรคะ
ก็มันมันยากมากคือปกติเราเป็นนักแสดงเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราใช้แค่เสียงมันไม่ได้ใช้แบบว่าสีหน้าท่าทาง
อืม
มันก็เลยแบบมีความยากในอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อืมอืม
ซึ่งเราแบบเป็นคนแบบไม่ได้แบบเป็นเป็นคนถนัดในการใช้เสียงให้มันแบบว่ามี dynamic อยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วแบบพอเข้ามาเป็นนักพากย์มันต้องต้องมีแบบ dynamic มีมี range เสียงที่มันแบบว่าสามารถสร้างความรู้สึกให้คนดูได้แต่ก็ผมว่ารู้สึกยังถือว่าโชคดีที่แบบว่าได้รับบทบาทที่แบบยังไม่ได้แบบมาโฮทั้งเรื่องอะผมว่าถ้าโฮทั้งเรื่องคงต้องมีแบบการทำการบ้านอะไรให้มันให้มันดีดีดีเลยครับ
อืม อ่าอ่า อืม แล้วคราวนี้พอได้ดูเราเป็นยังไงบ้างผลงานของเรา
ของเราเองครับไม่ชอบแบบมันหมายถึงแบบเป็นคนไม่ไม่ชอบฟังเสียงตัวเองแต่ว่าชอบชอบหนังนะ
เออ อ่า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 เออเออ
ชอบหนังแต่แบบเป็นคน
มันเขินเนาะ
กลัวเออไม่ไม่ไม่ชอบดูตัวเองแบบเวลาเวลา perform แต่ก็เห็น
อืม
feedback ก็เห็นแฟนๆก็ชอบ
ชื่นใจปะ
ใช่อะดีใจครับ
แต่แต่เขาก็บอกว่าแบบฟังแล้วแบบไม่ได้แบบเหมือนเสียงสกายเลยมันเหมือนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเอาคนอื่นมาพากย์ก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณลบภาพความเป็นสกายได้ไง
เออมันดูเป็นมืออาชีพ
อ๋อ
ในงานภาคครั้งนี้อะไรเงี้ย
ดูมันแบบว่ามันไม่ได้คิดไม่ได้นึกถึงว่าเออนี่คือสกายอะไรเงี้ยแต่มันแบบเขาคือตัวละครนั้นเลยอย่างงี้
ครับ ครับ อ่า ก็ก็ก็ดีใจครับมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
อืม
ที่เราก็ก็ก็คุยกับผู้กำกับว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนี้ให้ออกเป็นแบบชายหนุ่มที่อบอุ่น
อืม
ซึ่งก็อาจจะต่างจากตัวจริงนิดนึง
เฮ้ยเหรอ
เหมือนมา
เรา cool ครับเรา cool เราไม่ค่อย
อ๋อ
เออ
อบอุ่นเท่าไหร่
อ๋อเราคู
ครับ
เอออ่ะพูดถึงด้วยว่าวันนี้มีการดูกับแฟนๆด้วย
ครับใช่ครับวันนี้ก็มีใช่ครับ
บัตรก็โซเอาด้วย
เอ เอฟ Friends Screening ครับรอบ
เออ อ่า
Live Action Lilo and Stitch ครับก็วันนี้มีสองรอบที่จะเปิดให้ดูกับแฟนๆครับ
เป็นยังไงบ้างโซเอาเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับที่ยังมาดูกันอยู่นะครับ ใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มาสนุกกับกิจกรรมกับสกายแล้วก็เดี๋ยวมีนานี้มาด้วยครับ
คุณเตรียมตั้งรับการปะทะหรือยังกับแฟนๆในวันนี้
ไม่เตรียมครับเราเป็นตัวของตัวเองเสมออยู่แล้วครับ
เออ
อย่าแกล้งผมนะครับ
เอออ้อนตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้สติชมาจัดการถ้าใครแกล้งผม
อืม
ในวันนี้มีน้องสมายกับนีโอน่ามาด้วยเดี๋ยว ให้น้องๆแกล้งคืน
แค่นั้นเหรอคะ
อืม
อะไรนะครับ
มีแค่สมีแค่น้องสบายกับเดียวน่า
สมายนีโอน่าแล้วก็นานีด้วย
อ๋อ
ครับ
ถามถึงสกายได้ไปเช็ค feedback กับงานพากย์ของเราบ้างไหมสำหรับครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับ ก็จริงๆก็เห็นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเหมือน เพจอะไรเพจเพจหนังต่างๆ ก็เหมือนเขาเขาไปดูเขาก็มารีวิวครับก็
อ่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็กระแสก็เป็นไปในทางบวก
อ่า
ของของทั้งทั้งของหนังแล้วก็ที่ที่เราพากย์
อืม
อ่า
แต่ถ้าแบบในในมุมของเราเราก็แบบก็ยังมีหลายอย่างที่เราแบบ รู้สึกว่าอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
อาจจะแบบเพราะว่าเราเราอาจจะยังมาน้อยอยู่อ่ะเลยอาจจะแบบยังไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
อืม
สำหรับเราเองตอนเราพากย์เราก็ยังรู้สึกเอ้ยอยากทำให้ได้ดีกว่านี้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งแบบเราก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกอย่างแหละรวมไปถึงการแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับ
งั้นครั้งหน้าลองใหม่อีกครั้งไหมถ้าแบบมีโอกาสติดต่อเข้ามา
ถ้าได้รับโอกาสนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> ว่าตอนนี้สกายมีความมั่นใจมากขึ้นไหมในงานด้านนี้
มั่นใจไหมเหรอผมว่า
อืม
คือถ้าทำคนเดียวจะไม่มั่นใจเลยแต่ว่าถ้ามีพี่ๆทีมดิสนีย์ ทีมเอ่อ ทีมเบื้องหลังทุกคนมามาช่วยก็ คิดว่ามั่นใจครับ
งานต่อไปมาได้เลยนะครับ
ครับแต่มันก็จะแบบมีมีความยากนิดนึงแหละเพราะว่า
อ่า
เราแบบไม่ไม่ไม่ได้ทำการบ้านแบบหมายถึงว่ามันไม่สามารถดูเทปมาได้ก่อนนะแบบเข้าห้องอัดแล้วก็ต้อง
อืม
ต้องพากย์เสียงเลยมันก็จะมีความยากตรงนี้
อืม มันมีการบิ้วอะไรเยอะไหมตอนสกาย
อืมไม่
อัดเสียงอะไรอย่างวันนั้นอะ
ไม่ได้บิวอะไรเยอะเลยวันนั้นแบบเร็วมากเลยแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงคือแบบ
อืม
เสร็จแล้วใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายฝากแฟนๆมาชวนชวนแฟนๆมาดูด้วยค่ะ
ครับก็ สัปดาห์ที่สาม เข้าสู่สัปดาห์ที่สามนะครับกับ Lilo and Stitch ภาค Live Action ครับก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับทั่วประเทศมุ่งหน้าทะยานสู่ สองร้อย ล้านนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนมาดูนะครับความสนุกของ Lilo แล้วก็ Stitch ด้วยนะครับความแสบความกวนนี่คือมาครบทุกรูปแบบแน่นอนแต่ก็ยังไม่ ไม่แบบว่าทิ้งความอบอุ่นความเป็นโอฮาน่าเหมือนในภาคแอนิเมชันทุกอย่างกลิ่นอายอะไรมีเหมือนเดิมหมดเพิ่มความน่ารักของเจ้า Stitch เข้าไปด้วยครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับที่ประเทศไทยครับ อย่าลืมดูภาคไทยด้วยครับ
อ่ะพี่ขออีกนิดนึง
ครับ
เวลาสกายดูอะแล้วมันมีอะไร relate กับสกายไหมในเรื่องนี้
relate อะไรเหรอครับก
ฮะ
็ อ่าก็หลายอย่างนะครับก็
อืม
โอฮาน่าแหละหลักๆก็เรื่องเรื่องของครอบครัวแหละครับเพราะว่า ก็เหมือน เหมือนแบบ ทุกครอบครัวก็คงแบบอยากจะแบบสานความสัมพันธ์อะไรเงี้ยให้ให้มันอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ
อืม เรียกว่าเป็นหนังครอบครัวที่ทุกคนมาดูได้
ใช่ครับผมว่ามันดูได้ทุกครอบครัวเลยไม่ว่าแบบ
อืม
ครอบครัวเราจะเป็นแบบในรูปแบบไหนมาดูเรื่องนี้เราคิดว่าจะอิ่มเอมแล้วก็ได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ
อ่า โอเคเมื่อกี้พูดถึงลูกๆอยากคุยกับคุณสมหมายลูกชายของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ อยากคุยเหมือนกันน้องยังพูดไม่ได้
อืม น้องยังพูดไม่ได้เหรอตอนนี้
ใช่ครับยังพูดไม่ได้ฮะ
เขาจะมีโอกาสพูดได้ไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าเนอร์เซอรี่จี
อ่า
เอ็ม เอ็ม ทีวี ก่อน
อ่า
ครับ
เราจะให้ลูกเรียกว่าอะไรเป็นคำแรกคะ
โห เดี๋ยวขอกลับไปคิดแป๊บนึงนะ
<laughs>
เพราะคนอื่นก็ป้าป่าไปแล้วเดี๋ยวเรา
อืมอ๋อเราต้องไม่เหมือนใคร
ก็เหมือนเหมือนได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหาคำเฉพาะนิดนึงให้เขาแบบมี character ไง
อ่า อืม
ลูกเราต้องมี character ลูกฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร
แล้วตอนนี้ลูกเราเป็น เออ แล้วตอนเนี้ยในสายตาคุณป๊าป๊าลูกเราเป็นยังไงบ้างน่ารักไหม
ครับ ลูกเราน่ารักครับแต่แล้วแต่วันบางวันก็จะแบบถ้าเราไม่ไปให้
อืม
energy เขาเขาก็จะแบบหมดแรงนิดนึง
อืม อื
อืม
ม
ครับ
เขาเหมือนเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ไม่เหมือนครับ
หรอ
ลูกเราแบบเรียบร้อย
อืม
อ้าว
ใช่ครับแต่ก็ต้องรอโตแหละก็เหมือน เหมือนเราตอนเด็กแหละ
อ่า
ตอนแรกเขาก็เอ็นดูกันตอนนี้ก็เริ่มไม่มีใครเอ็นดูแล้ว
อ่า
ใช่แก่ตัวไปก็อย่างนี้แหละสังขาร
เออ
อืม
มันไม่เที่ยงนะจ๊ะ
อืม ก็เหมือนเรามีลูกแฝดเลยนะเพราะว่ามีนีโอน่าด้วยใช่ไหมเออเป็นยังไงเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเหมือนสกายนานิไหม
ครับใช่ครับ ก็ผมว่ามีทั้งความเหมือนแล้วก็ความไม่เหมือนอะ
อืมยังไง
แต่แค่ผมว่ามันอาจจะแบบเหมือนตรงที่ มันเป็นเอ่อ character ที่เรา อยากอยากให้ลูกเราเป็นอะไรเงี้ยมันมันก็ออกมาตามตรงตามใจแต่คือแค่ไม่ไม่คาดคิดว่าแบบจะมากลายมาเป็นมาสคอต
อืม อืม อ่า
คือเราก็แบบเออวาดแบบเป็นเอ่อเหมือนเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ตูนใช่แต่ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เลยอะ
ตัวการ์ตูนอ่า
อืม
นี่คือเป็น Smile Neona Live Action นะฮะเผื่อมีใครสนใจซื้อไปสร้างหนังนะครับ
เออ เออ
อ๋อ
ความคิดดี
ดิสนีย์สนใจไหมครับ
อ๋อแล้วเราต้องเล่นคู่กันด้วยอย่างนี้ป่ะ
เออ
เล่นคู่กันด้วย
เออ
อ่า
ก็ก็ก็ดีครับมันก็จะได้
อืม
สีมันสวยไง
อ่า
อืม
ชมพูฟ้าพอดีครับ
อืมแต่เขาบอกว่า character เหมือนสลับกันนะนีโอน่าเหมือน
เหมือนเหมือนผมเหรอ
เราใช่
ครับ
เราสมัยก็จะเป็นเหมือนนานี้นิ่งๆตัดยอนหน่อย
อุ๊ย หน้ากล้องก็อย่างนี้แหละหลังกล้องไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก
ๆเอ้า
เขาเป็นนักแสดงเด็กไงเขาก็แบบหน้ากล้องเขาก็อย่างหนึ่งหลังกล้องก็อย่างหนึ่ง
อ๋อ อื
แต่น่ารักน่ารัก
ม อืมอืมเอาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เหมือนกระแส High School Frenemy กลับมาอีกครั้งหนึ่งสกายเห็น feedback ตรงนี้ไหมคะใน Twitter คือเหมือนแบบตกคนนอกด้อมเข้ามาได้อีก
ครับ เอาเหรอครับ
หลายเยอะใช่
เอาหมายถึงคนเริ่มกลับมาดูเหรอครับ
ใช่ใช่เหมือนอยู่ดีๆก็กลับมา
อ๋อ
ปาฏิหาริย์ด้ายแดงบอ
โชคชะตามันกลับมาเหรอ
yeah
โอ้ยโชคชะตามันลิขิตให้เรามาเจอกันครับ
อืม
ติดตามเรื่องอู่ด้วยครับ
เอาเป็นยังไงแม่ตัวตัวเราที่บอกว่าในฐานะนักแสดงแล้วแบบมีคนชมเรื่องแบบการแสดงของเราในเรื่องนี้แล้วก็แบบ
ครับก็ อ๋อครับ
ตกคนมาได้จากเรื่องนี้อย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ดีใจครับดีใจแทนทีมงานทุกคนครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่เคยบอกบอกไปครับว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากแล้วมันก็
อืม อืม
ใช้เวลาถ่ายทำนานเป็นปีเลย
อืม
ก็ดีใจที่ ยังมีคนได้แบบเห็นซีรีส์เรื่องเราแล้วก็ยังชอบอยู่
อืม
ครับ
มีได้แชร์กับนานีไหมว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยกระสงกระแส
นานี้นานี้น่าจะเห็นนะว่านานี้เป็นน่าน่าจะเช็คโซเชียลเก่งกว่าผม
อ๋ออ๋อเขาอยู่ในโซเชียล
ครับ ใช่ครับผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเช็ค
เราล่ะ อืมไม่ใช่มีแอคหลุมนะ
ไม่มีไม่มีผม นกพิราบส่งข่าวมาบอกครับ
อ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงมีมาอีกแล้วล่าสุดแฟนแคมแฟนๆบอกว่าต้องเปิดตำหนักใหม่อีกแล้วเพราะว่ารางวัลที่ห้ามาอีกแล้วค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณท่านนะ
เออ <laughs> ท่านให้ใช่ไหม
ท่าน ใช่ท่านให้
อืม
ท่านให้ผมก็ซื้อนะ
เอาถูกไหม
ไม่ถูก คือไอ้ไอ้เลขที่ออกอะมันคือเลขที่แบบผมพูดออกมาแบบเพราะว่าจำเลขหกสองหกไม่ได้คือสติชเป็นตัวทดลองหมายเลขหกสองหกแต่ว่าตอนนั้นแบบลืมหกอะไรนะหกอะไรสี่สองหกอะไรเงี้ยผมก็พูดแบบมั่วๆออกไป
อ่า เออเออเออ
แล้วกลายมาเป็นแบบว่าเหมือนถูกทั้ง หกหกตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงตอนนั้นผมก็
อืม
จะเอาตามสติชอะเอาเลขตรงอะหกสองหกผมก็ซื้อหกสองหก
อ่า อ่า
ซื้อเป็นพันเลยไม่ถูก
ชีวิตมันต้องมีความหวังไงสกายฉะนั้นพี่ขอวันนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ อ๋อวันนี้ที่มาเยอะนี่คือมาขอหวยไม่ได้มายินดีสองร้อยล้านหรอก
ใช่ใช่ ความตั้งใจของพี่
เราอาจจะเกิดมาเป็นผู้ให้ไง
โอ้
เออ
เราเราอาจจะเกิดมาเป็นผู้ให้
อ๋อผู้ให้
เออ
เออ
ครับ
ให้เร็ว
ทำบุญกับคนขึ้นเนาะ
เออ
โอ้ยากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอต้องต้องรอจังหวะทีเผลอเอาจริงถ้าถ้าบอกตรงๆมันมันยาก
เดี๋ยวพี่จะไปรอส่องทวิตเลยนะวันเนี้ยเขาตีไปอะไรมาพี่จะตามสกายก็ตามด้วยนะ
ครับ ได้ ได้ครับ ตามด้วยจะต้องตามด้วยจริงๆอ่ะต้องตามตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าคิดเองทำเองมันไม่ได้อ่ะ
เออ เออ เออ
ไม่เคยถูกเลย
เออ
ครับ
อ่ะอ่ะสุดท้ายอ่ะฝากแฟนๆค่ะขอบคุณแฟนๆเดี๋ยวอะไรก็ตาม
ครับ ครับได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่เอ่อ
ครับผม
support Live Action Lilo and Stitch นะครับรวมไปถึง Sky Nani แล้วก็ ผองเพื่อน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Smile Neona Mascot ทุกตัวนะครับ ครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
แล้วก็ขออีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงอูแล้วมันจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้หรือยังคะ
ถ้าตามกำหนดการเดิมคือปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้
ครับแต่ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าบทเป็นยังไงครับตอนนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคคร
คัรับขอบคุณครับ
บ
สกายครับกล้องสีแดงนะ